พระไตรปิฎกศึกษา ธรรมสะพานจากพระอาจารย์สู่พระศาสดา จากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรม สู่พระไตรปิฎก ธรรมสะพานครั้งที่ 21 ว่าด้วยเรื่อง ธรรมะสำหรับภิกษุสงฆ์ตอนที่ 2 เรื่อง ธรรมะเพื่อความดีงามในฐานะเป็นภิกษุ โดยมนตรีวิวาสุ วันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ธรรมะเพื่อความดีงามในฐานะเป็นภิกษุจากพจนานุกรม มี 16 หัวข้อดังนี้ 1. หัวข้อที่ 26 ธุระ 2 2. หัวข้อที่ 159 ปัจจัย 4 3. หัวข้อที่ 160 ปาริสุทธิศีล 4 7. หัวข้อที่ 175 วิบัติ 4 ชุดที่ 1 5. หัวข้อที่ 202 อปเสนธรรม 4 6. หัวข้อที่ 203 อริยวงศ์ 4 7. หัวข้อที่ 210 อันตรายของภิกษุใหม่ 4 8. หัวข้อที่ 222 นวกะภิกขุธรรม 5 9. หัวข้อที่ 227 พร 5 10. หัวข้อที่ 242 ศีล 10 11. หัวข้อที่ 243 สังวร 5 12. หัวข้อที่ 247 อภิณหปัจจเวก 5 13. หัวข้อที่ 248 บัพพชิตะอภิณหปัจจเวก 10 14. หัวข้อที่ 283 เมถุนสังโยค 7 15. หัวข้อที่ 291 อปริหานิยธรรม 7 ชุดที่ 3 และ 16 หัวข้อที่ 342 ธุดงค์ 13 1. หัวข้อที่ 26 ธุระ 2 ธุระ หน้าที่การงานที่พึงกระทำ กิจในพระศาสนา 1. คันธธุระ ธุระฝ่ายคัมภีร์ กิจด้านการเล่าเรียน 2. วิปัสสนาธุระ ธุระฝ่ายเจริญวิปัสสนา กิจด้านการบำเพ็ญภาวนา หรือเจริญกรรมฐาน อันรวมทั้งสมถะที่เป็นเบื้องต้น ซึ่งเรียกรวมเข้าไว้ โดยฐานะมีวิปัสสนาเป็นส่วนสำคัญและคลุมยอด ที่มา ธรรมบทอรรถกถา เล่ม 1 หน้า 7 2. หัวข้อที่ 159 ปัจจัย 4 ปัจจัย สิ่งค้ำจุนชีวิต สิ่งจำเป็นเบื้องต้นของชีวิต สิ่งที่ต้องอาศัยเลี้ยงอัตภาพ 1. จีวรผ้านุ่งห่ม 2. บิณฑบาตอาหาร 3. เสนาสนะที่อยู่อาศัยที่นั่งที่นอน 4. คิลานปัจจัยเภสัชบริขาร หรือเภสัช ยาและอุปกรณ์รักษาโรค 4 อย่างนี้สำหรับภิกษุ จำกัดเข้าอีกเรียกว่านิสัยสี่ แปลว่าเครื่องอาศัยของบรรพชิต 1. บิณฑยาโลปะโภชนะ โภชนะคือคำข้าวที่ได้มาด้วยกำลังปลีแข้ง 2. ปังสุกุลจีวร ผ้าที่เขาทิ้งตามกองขยะหรือตามป่าช้า 3. ลุกขามูละเสนาสนะ อยู่อาศัยโคนไม้ 4. ปูติมุตตะเภสัช ยาน้ำมูดเน่า ส่วนที่อนุญาตนอกเหนือจากนี้เป็นอดิเรกลาภ ที่มา วินัยปิฎก เล่ม 4 ข้อ 87 หน้า 106 3. หัวข้อที่ 160 ปาริสุทธิศีล 4 ปาริสุทธิศีล ศีลคือความบริสุทธิ์ ศีลเครื่องให้บริสุทธิ์ ความประพฤติบริสุทธิ์ที่จัดเป็นศีล 1. ปาติโมกขสังวรศีล ศีลคือความสำรวมในพระปาติโมกข์ เว้นจากข้อห้าม ทำตามข้ออนุญาต ประพฤติเคร่งครัดในสิกขาบททั้งหลาย 2. อินทรียสังวรศีล ศีลคือความสำรวมอินทรีย์ ระวังไม่ให้บาปอกุศลธรรมครอบงำ เมื่อรับรู้อารมณ์ด้วยอินทรีย์ทั้งหก 3. อาชีวปาริสุทธิศีล ศีลคือความบริสุทธิ์แห่งอาชีวะ เลี้ยงชีวิตโดยทางที่ชอบ ไม่ประกอบอเนสนา มีหลอกลวงเขาเลี้ยงชีพเป็นต้น 4. ปัจจัยสันนิสิตศีล ศีลที่เกี่ยวกับปัจจัยสี่ ได้แก่ปัจจัยปัจเจเวก คือพิจารณาใช้สอยปัจจัยสี่ ให้เป็นไปตามความหมายและประโยชน์ของสิ่งนั้น ไม่บริโภคด้วยตัณหา ที่มา วิสุทธิมรรคเล่ม 1 หน้า 19 และอภิธรรมมัตตสังคหะ หน้า 55 4. หัวข้อที่ 175 วิบัติ 4 ชุดที่ 1 วิบัติ ความผิดพลาด 1. ศีลวิบัติ วิบัติแห่งศีล เสียศีล สำหรับพระภิกษุ คือต้องอาบัติปาราชิกหรือสังฆาทิเศษ 2. อาจารวิบัติ วิบัติแห่งอาจาระ เสียความประพฤติ จรรยามัญญาตไม่ดี สำหรับพระภิกษุ คือต้องละหกอาบัติ ตั้งแต่ถุลใจถึงทุพภาสิต 3. ทิฏฐิวิบัติ วิบัติแห่งทิฏฐิ ความเห็นคลาดเคลื่อน ผิดธรรมผิดวินัย 4. อาชีววิบัติ วิบัติแห่งอาชีวะ ประกอบมิจฉาชีพ หาเลี้ยงชีพในทางที่ผิด ที่มา วินัยปิฎก เล่ม 6 ข้อ 634 หน้า 336 5. หัวข้อที่ 202 อปเสนธรรม 4 อปเสนะหรืออปเสนธรรม ธรรมดุจพนักพิง ธรรมเป็นที่อิงหรือพึ่งอาศัย 1. ของอย่างหนึ่งพิจารณาแล้วเสพ ได้แก่ สิ่งของมีปัจจัยสี่ คือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานเภสัชเป็นต้นก็ดี บุคคลและธรรมเป็นต้นก็ดี ที่จำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องและมีประโยชน์ พึงพิจารณาแล้วจึงใช้สอยและเสวนาให้เป็นประโยชน์ 2. ของอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วอดกลั้น ได้แก่อนิฏฐารมณ์ต่างๆ มีหนาวร้อนและทุกขเวทนาเป็นต้น พึงรู้จักพิจารณาอดกลั้น 3. ของอย่างหนึ่งพิจารณาแล้วเว้นเสีย ได้แก่สิ่งที่เป็นโทษ ก่ออันตรายแก่ร่างกายก็ตาม จิตใจก็ตาม เช่น ช้างร้าย คนพาล การพนัน สุราเมรัยเป็นต้น พึงรู้จักพิจารณาหลีกเว้นเสีย 4. ของอย่างหนึ่งพิจารณาแล้วบรรเทาเสีย ได้แก่ สิ่งที่เป็นโทษก่ออันตราย เช่น อกุศลวิตก มีกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตกเป็นต้น และความชั่วร้ายทั้งหลาย เกิดขึ้นแล้ว พึงรู้จักพิจารณาแก้ไข บำบัดหรือขจัดให้สิ้นไป ที่มา ทีฆนิกายปาติกวรรค พระไตรปิฎกเล่ม 11 ข้อ 236 หน้า 326 ข้อ 472 หน้า 338 อังคุตตรนิกายนวกนิบาต พระไตรปิฎกเล่ม 23 ข้อ 206 หน้า 366 และอังคุตตรนิกายทัศกนิบาต พระไตรปิฎกเล่ม 24 ข้อ 20 หน้า 32 6 หัวข้อที่ 203 อริยวงศ์ 4 อริยวงศ์ ปฏิปทาที่พระอริยะทั้งหลายปฏิบัติสืบกันมาแต่โบราณไม่ขาดสาย อริยประเพณี 1. จีวรสันโดษ ความสันโดษด้วยจีวร 2. บิณฑปาตสันโดษ ความสันโดษด้วยบิณฑบาต 3. เสนาสนะสันโดษ ความสันโดษด้วยเสนาสนะ 4. ปหานภาวนารามตา ความยินดีในการละอกุศลและเจริญกุศล ที่มา ทีฆนิกายปาติกวรรค พระไตรปิฎกเล่ม 11 ข้อ 237 หน้า 236 อังคุตตรนิกายจตุกนิบาต พระไตรปิฎกเล่ม 21 ข้อ 28 หน้า 35 และขุททกนิกายจุลนิเทศ พระไตรปิฎกเล่ม 30 ข้อ 691 หน้า 346